พี่น้อง จอดโทรมาว่ากำลังสิฮอดแล้ว เด้ๆ ฮอดแล้ว. โอ้ แอร์บ่นี่วะ. จะได้แก๊กจอด มี FC ถามหาคือกันเด้นี่ โทรมาบางอย่างนี่ว่าฮอดแล้ว สิมาฮอดไวแท้.
ซื้อของมาฝากเจ้ากับป้านิน.
ซื้อหยังล่ะ?
แล้วนี่ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาตำนี่.
โอ้ หมี่หยังนี่?
หมี่เกาหลีพุ้นได๋นี่.
โอ้ เผ็ดคูณ 3 จะได้สิกินได้ อีหยังนี่?
แหน่ กุ้งกับปลาหมึกนี่.
โอ้ ปลาหมึกกล้วยกับกุ้ง อีหยังนี่ ผัก. โอ้ น้องจอดซื้อของมาฝากพี่น้อง มาฝากข่อยกับป้านิน. โอ้ ได้ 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 พอดี
ได้ ได้ พอดีไปตำเนาะ
พอดีเฮ็ดคลิปกินนำกันเลย โอเค โอ้ พี่น้อง สบายดีพี่น้องทางช่องยูทูบ มาฮอดตอนเสียกรีดแล้วบัดนี้ แนะนำโตเบิ่ง.
สบายดี มีชื่อว่าจอด.
สบายดี มีชื่อว่าป้านินเนาะ.
โอ้ มีชื่อว่าป้านินเพิ่นว่า ลุย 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 เสียกรีดเลยพี่น้อง หมี่กะคือว่าหั่นแหละ หมี่เกาหลีพู้น น้องจอดซื้อมาฝากมื้อนี้ จอดซื้อมาฝากข่อยกับป้านินพี่น้อง แบ่งให้พ่อกับแม่กินอยู่ลุ่มเด้อ คักอยู่เนาะ <coughs> กุ้งเนาะ หมี่เผ็ดคูณ 3 กินบ่ได้ ตำเอา เครื่องปรุงมันยังคือเก่านี่ บ่ไหวพี่น้อง ป้านินกินลองมื้อแล้ว ตาสวดเอาห้องกำปั้นนี่ <laughs> เผ็ด เพราะฉะนั้นตำเอา ตอนนี้ก็ยังเผ็ดอยู่เนาะ บ่ได้บีบใส่เลยปะเนี่ย
บ่ได้ บ่ได้ กินบ่ได้
<laughs> ไผก็กินบ่ได้พี่น้อง แซ่บ ว่าดีมีแต่ใส่อย่างเดียวเลย ปานนั้นยังอยากคือสีเผ็ดๆเนาะ เผ็ดนี่บ่ได้เป็นนำหมี่แล้ว เป็นนำพวกเจ้าเองแหละเผ็ดนี่
ใส่หมากพริกดิบนี่ ซิมนี่
หมากพริกดิบกับหมากพริกแห้ง
อ๋อ บ่ได้เลยกิน กินเลยเด้ พี่น้องเห็น <laughs> ถามเสือเกลือโย่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เผ็ดดิ
ใช่ปะ เผ็ดมันแซ่บเนาะ
เส้นมันนุ่ม
เส้นมันนุ่มดีว่ะ ใส่แจ่วมันบ่ได้พี่น้อง เฮาก็ใส่แต่สาหร่ายมัน ใส่แต่งาสาหร่ายมัน คักเลยเด้อ เส้นมันแซ่บเนาะ โอ้ กินได้ปะเนี่ย
ฮ้อนก็บ่ฮ้อน เผ็ดก็บ่เผ็ด โอ้ย เข้ากัน
เหงื่อแตกเลยเนาะ
เฮ้ยบ่าวส่วนไปถ่ายส่งหน้าผมไป บ่มือกับมือเฮ้ยแหละพี่น้องเอ้ย สิไปกินปิ้งไก่อยู่หน้าปง เอาตุยแล้วอยากให้ไป อยากให้กินแซ่บๆ เราลืมเบิดเรากินเขามาเอาตุ้ยเอาตุ้ย เอาวงเอาใส่มาเลยยุ่นลูกขู่คนมาไม่สี่ผู้คน เอาแอร์มาเลยเอาแอร์เด้อ นี่ไปนี่
โอเคด้วยปะนี้
เผ็ด
ได้บ่ เพชรลองน้ำก่อน มันเพิ่งเสร็จนะบัว ด้วยไปนี่ด้วย มีเอฟซีผู้หนึ่งนะว่าไอ้พ่อ แล้วจอนมาถ่ายเบิ่งแนวสิ มาเบิ่งว่ะ ใครเอฟซีปนินภาษามาก็ได้เห็นกูเมื่อปนิน <laughs> ต้องเมื่อเข้าใจพวกเจ้ายุดสองคน ไม่ใช่พวกเจ้าหลวด เป็นเนาะ
หอน
เห็นว่าขาวๆนั่นนี่ก็ไปอยู่บ่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเว้ย
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
แม่นบ่ เนาะเนาะ
อันนี้หัวกันมาเกี่ยวซอยตี้
บ่อยากเชื่อนะคนเกี่ยวเขาสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ มันแล้วก่อนนี่ผมบ่ได้ไปแล้ว
ข่อยมีตัวซอย
มีครีมดีบ่
แมน
ขายครีมอีกแล้ว
ทักเฟซข่อยโลดข่อยอยากได้ตัวซอยดี
ซื้อจะได้ซื้อเฟซ บอกให้พี่ดิ
ๆซื้อเฟซภาษาอังกฤษวิลดาหน้าจาน
เบิ่งนามสกุลก็ฮู้แล้วว่าเฮ็ดหน้าพี่น้องหน้าจาน
เขาไปเบิ่งรีวิวในเฟซ
กระแทะไปยังไงหัวกุ้ง กินหัวกุ้งเยอะไข่จีกับปูบ้านเฮา
ถอดกันคักนะคะ
เอาบ่เขา
อะไร
บอกภาษาไทยบ้าง ทำไมมันร้อนจัง คืออะไรขย้อยเลย
คอยเว้าไทยไม่เป็น
พวกเจ้าสองคนนี่บ่ทันมีไผเคยออกแต่เฮือนบ่
ไป
ไปหาเงินอยู่ไทยยังบ่เคยมา
บ่
สิเบิดเด้อเว้ย อิ่มมันบ่ล่ะ
อิ่ม
ถ้าบ่อิ่มก็โทษจอดได้บ่นี่เลยจอดซื้อมา ນ້ອງຈອດຊື້ມາລ້ຽງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມື້ກໍມື້ຮືນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍຈະເອົານ້ອງຈອດໄປລ້ຽງແທນບັດນີ້ ໄປລ້ຽງກິນປີ້ງໄກ່ຢູ່ນາປົງນຳກັນ. ເງິນເອົາຕຸ້ຍຝາກມາໃຫ້. ທຳຊິເສຍລີ້ນບັດນີ້. <laughs> ແຊບບໍ່ຫົວກຸ້ງ?
ມາເລີຍເນາະ.
ເປັນໜ້າແດງຕາດຳ.
ເບິ່ງເຫື່ອ ແຕ່ຍັງໃນກອກຍັງເຫັນນະ.
ໄປນີ້ ວ່າໄປ ປິດຄລິບນີ້ກ່ອນ.
ເຜັດແຮງ ເຜັດແຮງ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ການກິນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ FC ຜູ້ເຂົ້າມາໃໝ່. ຢາກເຫັນ ຢາກໃຫ້ເຮັດຄອນເທັນຫຍັງລະຄອມເມັນມາບອກພີ່ນ້ອງເນາະ. EP ຕໍ່ໄປຊິໄປກິນປີ້ງໄກ່ຢູ່ນາປົງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ ແລ້ວກໍຊິພາໄປຫຼາຍໆຄົນເນາະ. ຜູ້ໃດມັກເບິ່ງຜູ້ສາວກໍຊິເອົາຜູ້ສາວມາລົງເນາະ ຜູ້ໃດມັກຜູ້ບ່າວກໍດຽວຊິຫາໝູ່ໄປນຳ. ຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ.
ຊື່ຈອດເນາະ.
ຊື່ຈອດ.
ອັນນີ້ປາດຸກ.
ປາດຸກ.
<laughs> ບໍ່ເນັ້ນ ປິດຄລິບແດ່ ບໍ່ນາກົດໝ່ອງປິດຫັ້ນບໍ່. <laughs> ເປັນໄດຈະກິນບໍ່ສະໃຈ?
ໝາຍຄວາມວ່າກິນນະອາຍກ້ອງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ ຄະແນນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄະແນນນີ້ ຄະແນນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຖ່າຍຄະແນນນີ້ ຊ່ຳຊິກິນເນາະນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນວ່າກິນຢູ່ເທິງກ້ອງມັນບໍ່ຄັກພີ່ນ້ອງ ມັນສູງເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍ
ປານິນຍໍລົງມາລຸ່ມ ຍໍຢູ່ລຸ່ມອີກພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ໂອ້ ແທ້ໆນີ້ ອ້າຍບໍ່ນີ້ ໂອ້ຍ ນ້ຳຕາມາອ້າຍອີກແລ້ວ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ເຫັນບາງຢ່າງນີ້ ຢອກໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຢາກມ່ວນ
ພີ່ນ້ອງ ໃຜວ່າຜູ້ສາວທະຫານລາວງາມຢູ່ບໍ່ນີ້? ທະຫານນີ້ເວີຍ ພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່ທະຫານລາວນີ້? ນີ້ນ້ອງຫັ້ນເອື້ອຍ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ນີ້ລູກຫັ້ນແມ່. <laughs> ງາມບໍ່ທະຫານລາວນີ້? ຊື່ຈັ່ງໃດ ແນະນຳຊື່ໜ່ອຍຕິ. ຊື່ຈັ່ງໃດ? ຄັນເຈົ້າບໍ່ບອກ ຂ້ອຍບອກເອງນີ້ ຊື່ເຈົ້ານີ້ອັນຕະລາຍໂລດເດ້. ເອົາແມ່ ເຈົ້າບອກແມ່.
ຊື່ນ້ອຍ.
ຊື່ນ້ອຍ ເອີ ຊື່ນ້ອຍ ວ່າຊື່ນ້ອຍ. ຄັນເຈົ້າບໍ່ບອກ ຫ້ວຍ ຂ້ອຍບອກຊື່ຈຶກໂລດເດ້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນຊື່ຫຍັງຫະ?
ເນີຍ ເນີຍ.
ເວົ້າແມ່ນລະ.
ຊື່ເນີຍ.
ຊື່ເນີຍ. ວ້າຍ ເນີຍ ເນີຍຫຍັງ? ເນີຍໂຕເຂົາທອດໃສ່ນັ້ນ ເນີຍໂຕເຂົາທອດນັ້ນບໍ່? ອີຫຍັງເກາະ ໄອ້ໂຣຕີບໍ່?
ແນະ.
ພີ່ນ້ອງ ໃຜງາມສອງຄົນນີ້?
ຫຼານ ຫຼານ ພີ່ນ້ອງ ຫຼານ ຄັນວ່າສົນໃຈແຫຼະ ທັກໄດ້ເດີ ຈີບໄດ້ເດີ. ຜູ້ນັ້ນຈັກໂສດບໍ່ໂສດ ເສື້ອດຳ. ບອກມຶງ ເອົາໃຫ້ເວົ້າຈາກປາກມຶງເອງ ມຶງໂສດຫຼືບໍ່ໂສດ? ຮະ? ເສື້ອດີທະຫານນີ້ ຫົວໜ້າທະຫານນີ້ ເພິ່ນກ້າເວົ້າຢູ່ດອກນີ້. ໂສດຫຼືບໍ່ໂສດ?
ໂສດ.
ຮະ?
ໂສດ.
ໂສດຈັກຫຼັກ?
ຫຼັກດຽວ.
ຫຼັກດຽວ. ເອົາ ເດີ ໄປໃສ ໄປໃສ ພວກເຈົ້າຢາກໄປໃສມື້ນີ້?
ໃຫ້ອ້າຍພອນໄປລ້ຽງເຄ້ກມື້ນີ້.
ໂອ້ ຢາກກິນເຄ້ກອີກ. ວັນເກີດໃຜ? ວ່າວັນເກີດໃຜ? ວັນເກີດສາວນ້ອຍບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນຮອດ.
ເກີດຢາກຈະກິນ ຖ່າຍເຈົ້າເອງນະ. FC ວ່າຢາກເຫັນສາວເນີຍບໍ່ ຫຼືສາວນຸ້ຍ?
ສາວນຸ້ຍ.
FC ວ່າສາວນຸ້ຍ ແຕ່ບໍ່ຈັກສາວເນີຍ. ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢາກເຄ້ກພີ່ນ້ອງ. ຫຍັບເຂົ້າມານຳກັນ ຖ່າຍນຳກັນ.
ຂອງລ້າງໄວ້ເດີ.
ຄັບ ອອກໜ້າແລ້ວມັນຈະງາມ. ພີ່ນ້ອງຈີບໄດ້ເດ້ນີ້. ໂອ້ ມືດນີ້ເວີຍ.
ມືດແຮງ.
ເອົາ ພໍແລ້ວ ມັນມືດ.